บรรยากาศแถวสวนลุมจ้ะเพื่อนๆจ้า อยู่ตึกชั้น 8 นะจ้า เห็นบ่จ้าเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีอยู่จ้ะ บรรยากาศดี เห็นบ่จ้าเพื่อนๆ โรงพยาบาลจุฬา แถวสวนลุมนะจ้า แดดดีดีจ้ะเพื่อนๆ ที่สุดก็เอา วันนี้เอารกแมวมาตากแดดจ้ะ ทาขมิ้น คลุกขมิ้นตากแดดเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่จ้ะ บ่เคยได้ขึ้นห้างขึ้นหยังนำเพิ่นดอกเพื่อนๆจ้า ลมเย็นเย็นจ้ะ วันเสาร์ก็สบายแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า แม่น้องๆเฮ็ดงานกัน แบตโทรศัพท์สูใกล้จะเบิดแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ อยู่ตึกชั้น 8 เนาะจ้ะเนาะ แดดบ่ค่อยแฮงจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นบด เดี๋ยวเพิ่นแดดอยู่หั่นล่ะจ้ะเพื่อนๆ เอารกแมวจ้ะ เอามาตากแดดเนาะจ้ะเนาะ คลุกขมิ้นแล้วก็เอามาตากแดด <laughs> ยายสูอ้วนบ่จ้ะเพื่อนๆ อ้วนเด้เนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้อ้วน แดดแฮงๆแน่พี่น้องเอ้ย คุณพ่อเอ้ย แดดให้ลูกให้เต้าแน่ จะได้แห้ง รถบ่ค่อยหลายอ่ะ 10 กว่าคัน 11 12 คันนี่จ้ะมื้อนี้ ให้น้องๆเฮ็ดไป อยู่กันเจ็ดคนจ้ะ ขอพักแหน่ ยายสูเมื่อยหลายเลย เมื่อยมาหลายปีแล้วเพื่อนๆจ๋า ขอพักจักมื้อแหน่ สวัสดีทักทายตอนบ่ายกันเด้อจ้า พี่ๆน้องๆ สูก็มานั่งอยู่มุมนี่ล่ะจ้ะ เสียงเครื่องดังเนาะจ้ะเนาะ เสียงเครื่องไอ้ปั๊มเนาะจ้ะเนาะ ดังปั๊มลมจ้ะ สูก็เลยมานั่งเอาไอ้รกแมวมาตากนำ ได้เวลาตากแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตากแห้ง เก็บพกใส่กระเป๋า ขอพรขอหยังเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภนำเพิ่นแหน่ ลำบากหลายเพื่อนๆเอ้ย ยายสู สูลำบากแฮง ลำบากแต่ก็มีรถขี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ สู้ไปเนาะ เมื่อยแล้ว บางทีก็ท้อเด้อจ้ะ แต่ก็ต้องสู้เนาะจ้ะเนาะ สู้ไป ปีหน้าก็เกษียณแล้ว หนูบ่มีหม่องระบายจ้ะเพื่อนๆ อยากระบาย อยากเว้า โอ้ สูเพิ่งเห็นนะจ๊ะ ตึกเนี่ยจ้ะ เพิ่นก่อสร้างเด้อนะจ๊ะ เห็นบ่ เพิ่นก่อสร้างใหม่ๆ ช่วงแผ่นดินไหวเพื่อนๆ คนงาน เพราะคนงานเพิ่นแล่นลงมาหลายๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า สูบ่ฮู้ว่าเป็นตึกก่อสร้างตรงนี้เนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อ บางทีสูก็อยากเว้าอยากระบายแหน่เนาะจ้ะเนาะ รถคันเดียวก็ให้น้องๆเพิ่นล้างไปเนาะจ้ะ ให้เพิ่นเฮ็ดไป ต้องปล่อยเพิ่นแหน่ เฮาไปจู้จี้เพิ่นหลายมันก็บ่ดีเนาะ <laughs> ผมก็หงอกเบิดแล้วเพื่อนๆ เฮ็ดงานแต่ละเดือนก็บ่เคยเหลือดอกจ้ะ สู้เอา ลำบากแหน่ มีมื้อลำบาก มีมื้อสบายเนาะ แต่มันก็ลำบากอยู่ตรงเดียวแหละจ้ะ เงินบ่ค่อยเหลือ ดีแน่หน่อยหนึ่ง พ่อบ้านเพิ่นให้กำลังใจจ้ะ เพิ่นให้กำลังใจ เพิ่นดีนำทุกอย่างเนาะ สู้กันไปสองคนตายาย เพิ่นก็ว่า โอ้ย สู้เพิ่งเห็นนี่ล่ะจ้ะ เพื่อนๆ จ๋า ก่อสร้างเนาะ เป็นตึกก่อสร้างใหม่ ส่วนมากเพิ่นจะมีแต่พม่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ ที่เพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะจ้ะเนาะ ตากจักสองสามแดดก็แห้งแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้แดดแรก <laughs> แดดก็บ่ค่อยเต็มที่ปานใด มื้ออื่นวันหยุดก็สิตากอีกจักมื้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ สามแดดสี่แดดพุ้นน่ะ ตากให้เพิ่นจนแห้งเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ที่คอยให้กำลังใจ อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนั่นยายสุนี่เด้อ กดติดตามยายสุนำเด้อจ้า กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายสุนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า